สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราววรรณคดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ตัวละครหนึ่งจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อ แต่ว่าบทบาทนี้อาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะคะ คือมารีสค่ะ ยักษ์ตนหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ ก็ชี้ให้เห็นบทบาทที่สำคัญมากๆของมารีส โดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่เป็นแบบว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญเกี่ยวกับมารีสออกมาทำความเข้าใจว่าทำไมตัวละครนี้ถึงสำคัญ แล้วการกระทำของเขามันส่งผลยังไงบ้าง อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเนี่ย มันอยู่ที่พื้นเพของมารีสก่อนเลยนะครับ เขาเป็นยักษ์ เป็นลูกนางกากนาสูรและที่สำคัญมากๆก็คือ เป็นญาติกับทศกัณฐ์เจ้าเมืองลงกานะครับ
อ๋อ เป็นญาติกันนี่เอง
ใช่ครับ ความเชื่อมโยงตรงนี้นี่แหละครับ ที่ดึงเขามาร่วมในแผนการลักพาตัวนางสีดา
ซึ่งก็นำมาสู่ภารกิจสำคัญที่แบบพลิกเรื่องไปเลยนะคะ ทศกัณฐ์มอบหมายให้มารีสใช่ไหมคะ
ฮะ
ให้ล่อพระรามกับพระลักษมณ์ออกจากอาสม
ฟังดูเหมือนเป็นแผนง่าย ๆ นะ แต่รายละเอียดนี่สิคะ น่าสนใจมาก
ใช่เลยค่ะ วิธีที่มารีสใช้เนี่ยคือการแปลงกายค่ะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลย
แปลงกาย
ครับเขากลายร่างเป็นกวางทองสวยงามมาก แบบว่าสวยจนผิดธรรมชาติไปเลย
อือหือ
สวยจนนางสีดาเห็นปุ๊บ ก็คือปรารถนาอยากจะได้ทันที
ความงามนี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่แปลงร่างธรรมดา แต่ต้องงามจนนางสีดาทนไม่ไหว และพระรามก็ต้องตามใจนางออกไปตามกวางตัวนั้น
ถูกต้องครับ แล้วมารีสในร่างกวางทองเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ วิ่งล่อพระรามเข้าไปในป่า ลึกเข้าไปเรื่อยๆเลย ห่างจากอาสมไปไกลมาก จนกระทั่งถึงจังหวะเหมาะๆก็แกล้งจนมุมให้พระรามยิงด้วยศร
อืม ดูเหมือนว่าพอถูกศรยิงแล้วบทบาทก็น่าจะจบแค่นั้นนะฮะ แต่จริง ๆ แล้วยังมีอีกละฮะ กลอุบายสำคัญที่สุดยังรออยู่ ใช่ครับ อันนี้แหละครับคือไคลแม็กซ์ของแผนนี้เลย คือในลมหายใจสุดท้าย มารีดไม่ได้ตายไปเฉยๆนะครับ แต่รวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายเลยแผ่เสียงร้องโหยหวนออกมา
ร้องโหยหวน
ครับ แต่ที่สำคัญคือเลียนเสียงให้เหมือนกับเสียงพระรามเป๊ะๆเลยครับ
โอ้โห เลียนเสียงพระราม
ใช่ครับ
การเลียนเสียงนี่เองสินะคะ ที่ส่งผลโดยตรงเลยทำให้พระลักษมุนที่เฝ้าอาสมอยู่ เข้าใจผิดคิดว่าพระรามตกอยู่ในอันตราย ก็เลยเป็นห่วงพี่ชาย ตัดสินใจออกจากอาสมไป ทั้งที่พระรามสั่งไว้แล้วแท้ๆ
นั่นแหละครับ คือจังหวะที่ทศกัณฐ์รอคอยอยู่ พออสมไม่มีคนคุมกันแล้ว ทศกัณฐ์ก็เข้ามาลักพาตัวนางสีดาไปได้ง่าย ๆ เลย จะเห็นว่าไม่ใช่แค่แปลงกายเก่ง แต่การใช้เสียงหลอกในช่วงสุดท้ายเนี่ย ซึ่งมันไปเล่นกับความรู้สึกความห่วงใยของพระลักษมณ์พอดี
อือหื ม
นี่คือสิ่งที่ทำให้แผนมันสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบครับ
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนเลยนะคะว่ามารีศนี่ไม่ใช่แค่ยักษ์ตัวประกอบที่ทำตามคำสั่ง แต่เป็นเหมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เรื่องมันเดินไปสู่สงครามเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ ๆ นะครับ การกระทำของมารีสเนี่ย เปรียบเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น เป็นโดมิโนตัวแรกเลยก็ว่าได้ ที่นำไปสู่มหาสงครามระหว่างทัพพระรามกับทัพลงกา บทบาทเขาอาจจะดูสั้น ๆ นะครับ แต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ส่งผลกระทบมหาศาลจริง ๆ การแปลงกายที่ใช้ความงามมาล่อลวง แล้วก็การใช้เสียงที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันสะท้อนถึงกลอุบาย ความซับซ้อน ไม่ใช่แค่ยักษ์ที่ใช้แต่กำลังอย่างเดียว เราถึงมักจะเห็นภาพวาดมารีสในงานศิลปะ เป็นแบบครึ่งยักษ์ครึ่งกวางไงครับ
อ๋อ เพื่อสื่อถึงร่างแปลงกับร่างจริงนี่เองนะคะ
ใช่ครับ สื่อถึงความซับซ้อนตรงนี้ สรุปประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกกันในวันนี้อีกครั้งนะครับ ก็คือมารีส ญาติของทศกัณฐ์เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ การแปลงกายเป็นกวางทองที่สวยสุดๆ กับการใช้เล่ห์กลปลอมเสียงพระรามในตอนสุดท้ายนั่นแหละ คือชนวนโดยตรงที่จุดไฟสงครามครั้งใหญ่ในเรื่องรามเกียรติ์เลย ครับผม และเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่าเราควรจะมองมาริสยังไงดี เขาเป็นแค่เครื่องมือ เป็นเบี้ยตัวหนึ่งที่ทำตามหน้าที่ที่ต้องมีต่อวงตระกูล หรือว่าจริง ๆ แล้ว ความแยบยลความตั้งใจในการใช้กลอุบายที่มันซับซ้อนขนาดนี้ มันทำให้เขามีส่วนต้องรับผิดชอบต่อโศกนาฏกรรม ความขัดแย้งใหญ่ที่ตามมามากกว่าที่เราคิดกัน
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นคำถามเรื่องทางเลือก โชคชะตา แล้วก็ความรับผิดชอบที่ซ่อนอยู่ในมหากาพย์เรื่องนี้ ที่เราเอาไปขบคิดกันต่อได้ครับ